สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้มาพบกับ คลิปรีวิว วันนี้มาปั้นนาห้องพี่ต้าผมเอง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูครับเปลี่ยนมาใหม่แล้ว นี่ครับ เบอร์ไงวะ โอเคนี่ เทอร์โบลูกนี้ครับ ของพี่ชายผมเอง เดี๋ยวให้น้องให้มาครับ แล้วผมก็ คือเปลี่ยนมาชุดนี้ เดี๋ยวทักทักมาหาผมดีกว่าถ้าอยากได้ เดี๋ยวลองดูว่าแรงไม่แรงมาหกกับมากับน้องผมอ่ะต้องต้องขัด นี่ครับ ชุดนี้เทอร์โบครับ โครงล่างแล้วก็ตัวนี้ เพราะเทอร์โบตัวนี้จะเล็กกว่าตัวเดิมครับ และมีจ้างนึงครับรุ่นเห็นวินผมไหม เห็นไหมครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ วิน แอล สี่ เจ็ด ครับผม มาใส่กับหกซ่องสี่ศูนย์ พอวินวินหกหกซ่องกับหกศูนย์มันจะใหญ่ ใช่ครับแล้วพวกสายพานผมเปลี่ยนใหม่ด้วย เมื่อไล่รอบครับไล่รอบวินตัวเนี้ยวิน แอล สี่ เจ็ด มันจะเล็กครับดูครับทุกคนเห็นไหม อ่าพอห้องเดิมมันจะใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้รอบมันจะช้า ใส่เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าเราไปลุยลมอะ รอบมันจะได้ พอเราเครื่องโหลดรอบมันจะได้ ไม่นั่นครับไม่ช้าแล้วพัดลมมันจะมุ่นไวไวกว่าเดิม ยิ่งถ้าเราแบบทำงานปกติอย่างเงี้ย เย็นช่ำครับเนี่ยพัดลมโคตรแรงครับทุกคนเนี่ยลองฟังครับ เห็นไหม โอเค เมื่อเปลี่ยนวินให้มัน ให้มันเล็กลงครับทุกคนวินพวก แอล สี่ เจ็ด พวกรุ่นเล็กมันจะเล็กกว่า ถ้ารุ่นนี้รุ่น เอ็ม มันใหญ่ครับวินใหญ่ หกต้อง ถ้าเดี๋ยวพ่อให้ดูหกวินหกต้นอันนี้เดิมๆเดี๋ยวพ่อก็เปลี่ยนเหมือนกันแหละ เห็นไหมทุกคนได้ปะวินมันจะใหญ่ใช่ปะ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเทอร์โบเหมือนกัน <coughs> หกต้นเพราะว่าเปลี่ยนน้องผมบอกแรงครับ ผมยอมเลยแรงจริงครับ โอเค มาเดี๋ยวลองกัน ว่ารอบเป็นยังไง โลซี่เลย แต่คือเครื่องรอบมาไวมากครับ ควันไล่น้อยด้วย โอ้ยน้ำโคตรร้อน ถือว่าควันไม่ไล่เลยโลดโลด โอเคมาดูกัน เนี่ยควันน้อยมากครับเดี๋ยวดูว่าเข้า ลึกลึกไม่ลึก ดูครับ เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้ดูครับ ปั้นนาง่ายๆครับ สบายๆ ไปแล้วครับ แล้วคือประเด็นคือเปลี่ยนมาเนี่ยตัวนี้มันจะดีแรงก็เบอร์เดิมแน่นอนครับเบอร์ที่ผมทีแรก แล้วประหยัดน้ำมันกว่าครับ เพราะเราไม่ต้องเหยียบเยอะไม่ต้องไปเค้นมากครับ ตอนนี้รอบ ผมไปที่ผมขับทดลองมาได้สี่ฮะสี่วันแล้วครับ รอบไม่ใช้ไม่ต้องเกินสองพันครับ เรื่อยๆเลย แล้วไปหายหนึ่งสบายครับ ลมๆผมจะไปหายหนึ่งได้เลยที่ ลองไปดูคลิปที่ดันน้ำอ่ะนั่นแหละนั่นแหละลมแน่ ที่ผมดันผมดันหายหนึ่ง ไปดูช็อตเด็ดตอนท้ายอ่ะ <laughs> ที่คนเขาบอกกันนั่นแหละเกือบติดครับแต่รถแรง เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่บ้านก้างครับสุพรรณบุรีที่ประจัน มาปั้นนาพี่เต้า โอเคเนี่ย โอ้ดินแล้วข้างบนนี่มันแข็งนะครับเนี่ย หนามเพิ่งใส่ไงเนี่ย กดไม่ลงเลย <laughs> แต่รถมันแรงครับทำไงได้ โอเคมา ชุดนี้อยู่ช่วงทดลองครับตอนนี้ ถ้าใครสนใจทักมาได้ครับ เอาคนจริงนะทุกคน ของเก่าควันมันเยอะครับกินน้ำมันแล้วมันหนักเครื่องด้วยความร้อนขึ้นนะครับประเด็นนะ อันนี้ความร้อนไม่ขึ้นเลยครับ เตียงวินพัดลมเนี่ยน้องเขาไตเลี้ยวหนึ่งแล้วนะเอา แล้วฟังเสียงเครื่องดูครับ ควันไล่โคตรน้อยครับทุกคนนี่พี่ผมบอกเดี๋ยวต้องให้น้ำมันเขาอีกครับ พี่ผมบอกควันยังเยอะไปเยอะเนี่ยผมนี้แทบไม่มีเลยตอนนี้ อยู่ที่บ้านกลางสุพรรณบุรีครับผม สิบสามไร่เลื่อนท้ายแล้ว นี่ก็จะเที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วแหละ แดดร้อนมากครับ ดูครับ ฟังเสียงครับ และรถผมอะ ถ้าคนปั้นนะรถปั้นคนปั้นคนขับรู้ครับถ้าเดิมๆมันต้องยกห้างช่วยตลอดดึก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  ของผมนี้ไปยาวเลยครับไม่ต้องยกห้างช่วยเลยเครื่องมันแรงครับ รอบมันเลื่อไงเหยียบปุ๊บมาปั๊บครับเดี๋ยวจะผมไปขึ้นไปดูข้างบนบูทเบิร์ดเป็นยังไงบ้าง แต่คันนี้บูทจะเยอะหน่อยครับเพราะมันแรงไง เทอร์โบมันได้ครับได้หมด balance หมดทุกอย่างเลย ความร้อนไม่ขึ้น ทุกข้อเลยครับ ผ่านหมด ผ่านหมดทุกข้อเลย ตรวจสอบ เนี่ยครับ นี่เร็วหนึ่งนะหายหนึ่งนะทุกคนไปสบายมากครับ ถ้ามีหกต้องคนมีหกต้องรู้ครับลำเดิมไปหายหนึ่งไม่ไหวหรอก เนี่ยฟังดู เห็นไหมครับ และห้างไม่มีแทบขยับเลยผมผมปล่อยแล้วปล่อยเลยครับ เลื่อนท้ายครับไม่ต้องกลัวไปเรื่อยๆ นี่ครับดูครับ เร็วนึ่งอะ ฟังเสียงครับ เนี่ยครับ ไปนิ่มๆครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆมันงานตอนนี้พวกมันเริ่มเยอะแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายครับพี่พวกก็จะเอาคลิปอยู่เดี๋ยวจะเอาไปลงของเขา จะให้ทุกคนดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง ดูครับไปนิ่งมากครับ ฟังเสียงเอา เดี๋ยวโรตารี่มีคนถามครับว่า ไอ้ซ่องเมตรยี่สิบมันมันใส่กันโลหกสองหกศูนย์ได้เปล่าได้ครับผม เพราะว่ามันเป็นคู่ตัวรถมันเลย ใส่เล็กกว่านั้นไม่ได้ครับไปหมดครับเฟืองเฟือง ไม่ใช่ไม่ใช่เฟืองรถนะเฟืองพวกตัวปั้นนะตัวเล็กปลายพังหมดครับ ไม่ไหวครับรับแรงไม่ไหว โรตารี่ข้องโดยเฉพาะหกศูนย์หกสองเลยก็คือต้องเมตรยี่สิบครับมาตรฐาน เล็กกว่านั้นไม่ดีครับพังหมดครับ หมายถึงโรตารี่พังนะไม่ได้รถพัง ก็ เอ็ม เจ็ดศูนย์เขาใส่ได้ครับ M ขึ้นไปครับใส่สองเมตรยี่สิบหมดเลย โรตารี่นะ รุ่น M ขึ้นไปครับ ใช้สองเมตรยี่สิบหมดเลย แอล ห้าศูนย์ ใช้ M เอ้ย แอล ห้าศูนย์ ใช้โรตารี่ตัวนี้ไม่ได้ครับ มันไม่มาตรฐานมัน มันใหญ่จัดครับไปไม่ไหว อันนี้มันเข้าผลิตมาคู่ตัวรถมันอยู่แล้วครับ แม่เขาจะมีนะครับรุ่น L L ที่สู้มันใช้เท่าไหร่วะ เมตรหกหกสิบเหรอ ผมลืมแล้ว มัน L สามสี่ผมเมื่อสมัยก่อนผมใช้ เมตรเท่าไหร่วะ เมตรหกสิบนี่แหละ มันเขียนผมจำได้ ถ้า L ห้าสู้มันจะเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบเมตรเก้าสามหรือเมตรแปดสามนี่แหละผมลืมแล้ว ไม่ค่อยได้ดูครับเดี๋ยวยังไม่ได้ไปรีวิวคันเพื่อนผมเลย ถ้า M M หกศูนย์ M ห้าพันเข้าได้เลยครับสองเมตรยี่สิบ เดี๋ยวผมดูครับได้งานครับแป๊บเดียวแล้ว โอ้ย เทอร์โบพี่ชายผมครับ ได้สูตรมา โอเคเดี๋ยวผมรับโทรศัพท์แป๊บลุงโทรมา งานปั้นเยอะครับตอนนี้ <laughs> โทรมา นี่ขนาดเร็วนึ่งนะทุกคน ใช้รอบอย่าไปเกินพันแป้พันกาเดี๋ยวผมขึ้นไปด้วย มาดูกันไปครับ ไป โอเคมา อยู่ข้างบนแล้วครับจะมาดูรอบกันดีกว่า เนี่ยบูท ดูรอบครับ นิ่งๆเลยพันแปดพันเก้าพันแปดพันเก้า บูท เรื่อยๆครับเราฟังเสียง ไปนิ่มๆครับ เลือจัดเลยเร็วนึงนะทุกคนนี่ ดูครับดู เร่งหน่อยเร่งหน่อยครับจะโบมจะเกินสิบ มันแรงจัดครับไม่ไหว นี่มาบอกจะใช้ใช้บูทเกินสิบบ่อยๆครับ จะฟ้ากง ฟ้าฟ้าสู้กับทุกคน เนี่ยครับรถโลดไม่มีไม่มีไล่เลยครับควัน โอ้ ดูครับมาเห็นไหม ไม่มีไล่เลยครับรถโลดไปได้ครับ ดูฮะ สบายสบาย เร็วนึ่งครับ แต่ต้องเอาพวงมาลัยให้อยู่อย่างเดียวดูดิ มันไวจัดครับพวงมาลัยมันเอาต้องให้อยู่ แต่ความร้อนไม่ขึ้นนะทุกคน คงที่ครับ ดูว่า รถโลดยังควันไม่ไล่อะ ลองไปดูคลิปคลิปก่อนก่อนที่ผมเปลี่ยนอะควันไล่เยอะครับทุกคนลองไปเปรียบเทียบดู ว่าเทอร์โบอันเก่ากับอันใหม่อันไหนมันดีกว่ากัน อันนี้เร็วหนึ่งนะทุกคน ความร้อนไม่ขึ้นครับรับประกันได้ ร้อนตีนวะ จะดูน้ำมันครับ หยุดไปข้อเดียว หกโดนสบายเลย นะฮะจะเสร็จแล้วครับ เป็นไง คนละเรื่องนะ <laughs> น้าคนขับไปชิวครับน้าคนขับสบาย แล้วผมได้อย่างบ้างด้วยครับ มันไม่ฟรีไงรอล่างไม่ฟรีครับ แล้วมันจะไป smooth กันรอหน้ารอล่างอ่ะไม่ฟรีครับ เนี่ยรอบประมาณนี้เลยยายไม่ต้องเกินต้องผ่านหรอกไปเรื่อยๆครับ นี่ขนาดน้องผมตีนหนักๆนะ ป้าเราผมหาไปก่อน <laughs> ทำไมงานละแย่ครับ พอเรารถเราเองครับใช้ไปเรื่อยๆครับมันแรงอยู่แล้ว เนี่ยฟังเสียงเครื่องไม่มีโลดเลย แต่เขาไม่ใช่ลึกไม่ไม่ไม่ลึกนะทุกคนนี้ สุด control นะ ถ้าใครสนใจก็ทักหาผมได้ เฉพาะชุดเทอร์โบนะทุกคน พวกกองพวกกองกาทุกคนก็ไปห้าทำกันเอาเอง ฟังเสียงดูครับเอา ขับมาไม่มีโลดแล้วก็พัดลมเนี่ยมันดังพัดลมหน่อย เย็นดีจังครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ <laughs> ดูค่าจับเอา ประมาณนี้ครับค่าจับ จะเสร็จแล้วครับอันนี้ฮาไลท์ หกซองจัดคนเดียวเลย เนี่ยรถโลดเดียวก็ฮืดฮืดไม่มีควันเลยครับ บรรยากาศดีครับเท่านี้ ดูครับบ้านล่างถ้วยบ้งเลย ยังไม่ได้กินข้าวครับเดี๋ยวเสร็จนี้ค่อยจะกินข้าวกัน อ่าดูกัน แล้วห้างมันไม่ค่อยกระดิกครับพอไม่ค่อยได้ขยับไงแรงมันเลื่อครับ ถ้าเดิมๆมันต้องค่อยขยับช่วยหน่อย เปลี่ยนลูกปืนมานิ่งกิ๊กเลย โอ้ยลมเย็นดีจังเว้ย เทอร์โบเก่าไม่แรงนะครับทอดทิ้งครับ ถ้าใครจะเอาที่สนใจผมขาย <laughs> ไม่ได้ใช้ครับ โอเคเดี๋ยวผมลงข้างล่างแล้ว โอ้ยร้อนตีน ไป ดูครับ นิ่งๆเห็นไหมควันไม่ไล่เลยครับ แล้วได้ยังบ้างด้วยคันนี้ ดูครับเห็นไหม ปกติโอ้ยควันท่วมไปแล้ว เงียบเลยนั้นกี่ร้อยสองร้อยก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้เรื่อยๆ แน่ๆก็มีโอกาสลงมาถ่ายให้หกตุ้นให้หกต้องลุยคันเดียวเลย เดี๋ยวไปที่บ้านต่อครับยาวๆ ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจทักมาหาผมได้ครับ ไม่ก็ ดูติชมไปก่อนได้ครับไม่มีปัญหา ถ้า ผมว่าถ้าพก ถ้าคุณพกพี่ๆถ้าพี่ดูนะ ดูคลิปผมมา แต่ถ้ายังไม่กล้าเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับ ถ้าใครอยู่สุพรรณบุรีมาขับได้ครับคันผม มาเลยสุพรรณบุรีเนี่ย วิ่งรถมาเลยอยากลองละ พี่ชายผมลองเปลี่ยนแล้วครับเขาบอกว่ายังไม่แรงเท่ารถส้มเลย มันพิเศษอยู่ย่างครับมีพิเศษอยู่ <laughs> ถ้าใครสนใจทักมาได้ใครใครอยู่สุพรรณบุรีมาห้าบ้านผมได้เดี๋ยวผมให้ลองขับว่า ติดใจไม่ติดใจยังไง แล้วเราก็มานั่นกันครับแล้วให้พี่พิจารณาดูเอา เดี๋ยวจะลองขับเดี๋ยวจะลองขับหายหนึ่งเดี๋ยวรู้ครับ บางคนหกซ่องอะรู้อยู่หายหนึ่งอะเป็นยังไงเดิมๆอะ <laughs> โลซี่เดิมๆก็รู้ครับเป็นยังไง ตกแล้วตกเลยครับขึ้นยากครับคันน้ำมัน เรามาลองรถพ่นเดี๋ยวรู้ครับ ดูครับเห็นไหม นิ่งๆเลย มาได้ครับสุพรรณบุรีเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ผมอยู่อำเภอเมือง อยู่แถววัดสกุลปักซี่ครับท่าเสด็จ ยังไงก็ทักมาผมได้ให้อยากลองขับอย่าให้ลองเลย ว่ารถแรงๆมันเป็นยังไง แล้วขับไม่เหนื่อยมันเป็นยังไงครับขับแบบประหยัดน้ำมันขับไม่เหนื่อย ไม่โลดไม่อะไรครับขับนิ่งๆว่ามันเป็นยังไง ทักมาหาผมได้ถ้าอยากลองขับ เนี่ยถ้ามาอยู่แถวๆถ้าแบบควันเยอะๆนะโหพวกมือกระหึ่มเลยแหละโชว์เลย <laughs> รถแรงแน่ครับ เดี๋ยวดูครับไปด้วยด้วยเลยครับรอบสองพันพันแปดพันเก้าสองพันประมาณนี้ครับท้ายหนึ่ง ถ้าโลซี่ยิงเลือดเลยครับโลซี่เล้งเล้งแล้วมาเลยเล้งเร็วหนึ่งเล้งก็มาครับ แต่เราเน้นไปเรื่อยๆครับโชว์ผลงานครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เสร็จแล้วครับ หกสู้ในกี่รอบสองรอบนี่ผมเปลี่ยนอย่างวังขอบสามต้องแล้ว คันนู้นเดี๋ยวผมเอาไว้ครับเดี๋ยวน้องโรงเรียนอาทิตย์หน้าน้องพวกก็เปิดแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงเห็นไหม เร็วหนึ่งครับผมหายหนึ่งกระต่ายหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้เสียงโหดๆเลย ถ้าเสียงเดิมๆมันจะ ไปดูครับคลิปเก่าเทอร์โบเดิมว่าเสียงมันจะอื้อ คันนี้เสียงไส้มาครับเปลี่ยนตอนนี้ เห็นไหมครับควันแค่นั้นครับปกติครับควัน เปลี่ยนเกียร์เร็วหนึ่ง เห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้เอง โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้วีรีวิวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีครับผม คนห้ากันเยอะครับรถแรงอะดูรถผมมาก่อน <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ